จะเป็นยังไงเมื่อมีเด็กผู้หญิงมองเห็นวิญญาณ และในห้องเองก็มีแค่เธอที่โดนบูลลี่อยู่ตลอดเวลา และมีหนึ่งในสามคนนี้ที่แอบชอบเธอ ใครกันนะ ที่เอาดอกไม้มาวางในชั้นเก็บของของเธอ
ไปดูกันเลย
เออสวัสดีฉันชื่อว่าฟังเฟยนะทำไมพวกนายมองฉันแบบนั้นเนี่ยและดูเหมือนว่าฟังเฟยจะไม่ค่อยโอเคกับโรงเรียนนี้เท่าไหร่เพราะว่าพวกผู้ชายที่นี่เป็นใหญ่ เอาละฟังเฟยไปนั่งที่ได้นะ คนใจดีกับฟังเฟยด้วยเข้าใจไหม
ทำไมพวกนี้มองฉันแบบนี้เนี่ยอะไร
นี่อย่าห้าวให้มันมากนักนะนี่ผู้ชายจะเยอะกว่าผู้หญิง
อย่าขู่ฉันแบบนี้สินี่วันแรกนายก็ขู่ฉันเลย
ดูเหมือนว่าจะหาคนใจดีในโรงเรียนนี้ยากมากเฉพาะในหมอนี่นะชอบแกล้งมากๆเลย
โดย เฮ้ยฉันไม่อยากมาโรงเรียนแล้วฉันอยากจะกลับบ้านวันแรกเลย
นี่มันโรงเรียนลูกคนรวยแบบไหนเนี่ย ฉันมีโอกาสได้มาเรียนแท้ๆ
อ๋อรายชื่อพวกนี้
นั่นมันพวกในห้องสามนี่มีแต่ตัวดื้อๆขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยจะเรียนที่นี่ต่อไปได้ยังไงล่ะเนี่ย
โห ฉัน
แล้ววันนั้นเองเธอก็ได้ไปกินข้าวเที่ยง
โอ้ย
ต่อมาพวกเธอคอยดูนะฉันจะแกล้งให้ดู
เอ๊ะ
ตาสนุกนะยายด้าน
เฮ้ยเฮ้ยยายนั่นมาแล้วเร็วเร็วเร็ว
เมื่อเธอเดินผ่านชายกลุ่มนี้ ปรากฏว่านี่แน่
โอ๊ย
ยายนี่ตลกชะมัดเลย
โอ้ยเจ็บชะมัดเลยของตกหมดแล้วเนี่ย
พวกเขาเหล่านี้ก็คือมาร์คขุนพลแล้วก็ไทยวันๆไม่ค่อยทำอะไร
ที่
เอาแต่แกล้งคนอื่น
นี่พวกนายหยุดแกล้งเขาได้แล้ว
และดูเหมือนว่ามีแค่ขุนพลที่ไม่อยากจะแกล้งยายนั่นมากนัก
นี่พวกนายหยุดหัวล้อโอ้ยฉันสงสารยายนั่นสุดๆไปเลยนี่ไงนี่เธอ
เอ้ย
ไม่ได้ยินที่ฉันเรียกเรื่องไงเนี่ยชื่อฟังเฟยใช่ไหมอะ
ก็ใช่แล้วจะทำไมจะมาแกล้งฉันอีกเหรอ
เปล่าหรอกฉันแค่อยากจะมาขอโทษแทนเพื่อนฉันน่ะมันนิสัยไม่ดีขอโทษด้วยนะนั่งนี่สิไม่ต้องกลัวฉันเป็นว่ายังไงก็เธอให้อภัยเพื่อนฉันนะ
เอ๊ะหรือว่าตานี่จะชอบฉันนะ
น่าสงสัยแฮะ เอิม
งั้นไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องขอโทษฉัน
ฉันเข้าใจว่าเพื่อนนายอ่ะนิสัยแย่ มีแค่นายเนี่ยที่ดีสุดๆไปเลยขอบคุณนะ
ถ้าเธอไม่ว่าอะไรฉันขอเบอร์ได้ไหมอ่ะ
อ๋อได้สิ
อ๋อฮัลโหลใช่เบอร์เธอไหมเนี่ย
เออฉันเองโทรมาทำไมเนี่ยนั่งอยู่ข้างๆกันเนี่ย
อืมมันก็ตลกดีนะ
เออ
นั่นสิ
ดูเหมือนว่าพวกเขาจะเข้ากันได้ดีมากๆจนกระทั่ง
เฮ้ยนั่นมันไอ้ขุนพลนี่นา
ไง
ไอ้ขุนพลทำไมนายเดี๋ยวก่อนสิมาร์คใจเย็นๆฉันก็แค่อยากจะรู้จักยายนี่ไว้อะเราเป็นเพื่อนกันนะอยากมีเพื่อนแบบนั้นฉันไม่ชอบมาเลยไม่ต้องไปยุ่งเฮ้ย
ไม่
โอ้ยนายมาร์กนั่นนะเห็นแก่ตัวสุดๆไปเลยได้เจอกันอีกนะ
อย่าได้ แล้ววันนั้นเองฟังเฟยก็ได้เดินกลับบ้านแต่ว่าเอ๊ะโน้ตบุ๊กใครอะ
โอ้ย เอ้ยนี่มันของนายนั่นนี่คนชื่อไทยนี่นะเอาไปให้เขาดีกว่า
ช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นผีเลยแฮะ และเขาก็ได้ไปหาไทยเหมือนว่าไทยจะค่อนข้างขี้เก๊กไปหน่อย
และดู เออนายชื่อไทยใช่ไหมอ่ะ
เฮ้ยอะไร
ไอ้ลืมโน้ตบุ๊กนายไว้อะฉันเอามาให้
นี่เธอขโมยของฉันไปงั้นเหรอฮะ
ฮะ เอ๊ะอะไรกันเนี่ย
อ๋อยแน่เธอต้องมาเป็นทาสรับใช้ฉันเดี๋ยวนี้
นายจะบ้าเหรอคนอุตส่าห์ช่วยเอาไปเลย
โอ้ไม่คิดว่าจะเป็นคนแบบนี้นะโรงเรียนนี้อุ้ย
เธอคิดว่าจะไปจากฉันง่ายๆนักหรอเธอไม่อยากโดนเข้าใจผิดแล้วก็ต้องให้ฉันไปส่งที่บ้านเข้าใจไหมนี่มาขึ้นรถ
ถ้า ดูเหมือนว่าไทยจะแกล้งเขาแรงมาก
เฮ้ยฉันกลัว
เฮ้ยยายนี่ตลกดีจังฉันไว้แน่นๆแล้วกันนะ
ๆ งั้นงั้น
จะบ้าหรือไงเนี่ย
ถึงแล้ว
โอ๊ยโอ๊ยจะอ้วก
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าฉันมารับนะจ๊ะคนสวย
ดูเหมือนว่าไทยจะชอบแกล้งฟังเฟยมาก
ยายนั่นตลกดีน่ารักด้วยพรุ่งนี้ฉันจะหาอะไรแกล้งอีกนะ
ในบ้าเอ้ยอย่าได้เจอกันอีกเลย
ๆเอออยู่ห้องเดียวกันลืมเลย
โอ้ย
รดน้ำต้นไม้ดีกว่าแต่ดูเหมือนว่าในนั่นจะมีวิญญาณตามติดอยู่นะ
เอ๊ะ
ก็ช่างเถอะฉันไม่สนใจแล้วฉันเกลียดหมอนั่นสุดๆไปเลย
อย่าบอกนะว่าอยู่หน้าบ้านนะนอนดีกว่าดูเหมือนว่าฟังเฟยจะมองเห็นวิญญาณบางอย่างที่ตามติดกับไทย
เฮ้ยตามฉันมาหรือเปล่าเนี่ยอุ้ย
นอนแล้ว
โอ้ง่วงจะตาย
อืมยายนั่นนี่นะทำอะไรที่หน้าบ้านนะอย่าบอกนะว่ายายนั่นเป็นคู่มั่นกับฉันน่ะไปดูดีกว่าโอ้โหจริงๆด้วยอ่ะ
โอ้ นี่ยายชมบะไอชม
บอกนะว่าแม่จะให้ฉันมั่นกับยายนี่น่ะ
ยายชมเธอจริงๆด้วยสินะ
ฮะ นายเข้ามาบ้านฉันได้ไงเนี่ย
แต่แล้วโชคชะตาก็เล่นตลกกับฟังเฟยว่าทั้งสองคนแม่ของเขาเป็นเพื่อนกันและก็คิดว่าจะได้แต่งงานกันเร็วๆ
เอา
อ้าวเจอน้องแล้วใช่ไหมจ๊ะ
นี้ ฟังเฟยนี่คู่มั่นหนูนะ
อ้าแม่
น่าจะรู้จักกันแล้วนะเพราะว่าอยู่ห้องเดียวกันใช่ไหมลูกมาร์ครู้จักกับน้องไว้นะลูกนะ
มา ไม่เอาครับแม่ผมไม่อยากแต่งงานกับเธอหรอก
ฮะแต่งงานอะไรเนี่ย
ไปแล้วนะครับ
เฮ้ยลูกชายทำแม่เสียหน้าหมดเลย
และดูเหมือนว่าทั้งสองคนนี้จะโดนจับคู่กันรุ่งเช้าเฟยมาที่โรงเรียนมีใครบางคนเอาดอกไม้มาไว้ชั้นของเธอ
โอ้ย ฟัง ฮะ ใครมันมาเอาดอกไม้มาให้ฉันเนี่ยตาบอดหรือไง
เธอเองก็รีบเอาไปเก็บที่ชั้นอื่นรู้ละใครจะมาชอบฉันตอนนี้ไม่สนแล้ว
ไม่
และ
โว้ยดูเหมือนว่าคุณครูเองก็จะให้จับกลุ่มทั้งสี่คนนี้
เอาละเอาละสี่คนนี้นะจ๊ะ
กูจะให้ไปทำรายงานดงขโมดนะ
ฮะดงขโมดนั่นมันดงป่าผีเนี่ย
แต่ว่ามันต้องไปอีกจังหวัดนอนค้างคืนที่นั่นซะที่นั่นผีดุซะด้วยสิ
ไป
และ
เมื่อพวกเขาเองได้ทำรายงานด้วยกันเขาจึงตัดสินใจที่จะบินมาจังหวัดแห่ง
กัน
อะไรไม่อยากนั่งใกล้ฉันหรือไง
นี้ หรือเธอไม่กล้าไปทำรายงานกลัวผีเหรอ
โอ้ยฉันไม่อยากนั่งใกล้หมอนี่ชะมัดเลยเป็นอะไรมากไหมเนี่ย
เป็นคนที่เธอไม่รักยังไงล่ะ
นี่นายพูดอะไรในใจอย่าหยุดเลยนะโอ้ยอะไรกันเนี่ย
นี่นี่นายดูไอ้ขุนพลสิดูสนิทกันกับยายนั่นแปลกๆเลยนายไม่คิดว่ามันจะสนิทกันไปเหรอไม่โอเคอ่ะเดี๋ยวฉันจัดการเองไม่ต้องห่วงแล้วไงว่าอย่ายุ่งกับคนของฉันยายนี่ดูเหมือนว่าพวกนายเนี่ยจะมีความสุขกันจังเลยนะพวกเราแค่มาทำรายงานไม่ต้องจำเป็นต้องสนิทกันก็ได้ขอร้องล่ะนายลืมของไว้อ่ะไปเอาหน่อยสิอยู่บนบ้านน่ะฉันลืมเหรอโอเคเดี๋ยวฉันไปก่อนก็ได้
ฉัน เอา และเมื่อเขาทั้งสองคนได้อยู่ด้วยกันมาร์กเองก็เลยเปิดใจ
นี่ฉันไม่ชอบให้เธอมายุ่งกับคนของฉันเลยอ่ะ
ขุนพลชอบนาย
ฮะ
ฉันรู้แล้วที่ขุนพลเข้าหาฉันน่ะแค่อยากจะถามว่านายอยากคิดยังไงกับเขาตั้ง
เขา
เฮ้ยจริงเหรอ
หาก ฉันก็พอจะดูออกนะว่าพวกนายสองคนน่ะต้องมีใครคนนึงแอบชอบกันแน่ๆว่าฉันจะไม่บอกแม่ฉันแล้วกันนะแต่งงานของเราอะ
เอาเป็น เรื่อง
นี่มันเรื่องจริงเหรอเนี่ย
และเมื่อมาถึงที่พักทั้งสี่คนก็ได้แยกห้องกันแต่ว่าขุนพลนั้นก็ได้ชวนมาร์คไปนอนด้วย
แต่
นายมานอนห้องฉันนะโอเคไหม
กัน ฮะเหลือเราแล้วเหรอเนี่ย
ยายบ้าเดี๋ยวฉันจะนอนพื้นเธอนอนเตียงไปปะโถฉันก็ลูกผู้ชายพอ
โอ้นายไม่ได้คิดอะไรกับฉันแน่นะ
โถยายบ้า
นี่ฉันพูดจริงๆนะวิญญาณตามนายตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะนายไปทำอะไรไว้หรือเปล่าเนี่ยท่าทางเขาจะเอาชีวิตนายด้วยนะ
มี ดู
ฮะยายนี่พูดไปเรื่อยไปเปื่อย
ก็ฉันพูดจริงๆอะ
และเมื่อตกดึกขึ้นมา
เธอก็ไม่เห็นไทยนอนอยู่บนห้องเอ๊ะหายไปไหนเนี่ยแต่แล้วสิ่งที่ไทยได้พบเจอกลับเป็นผีตัวหนึ่ง
เอ๊ะ นั่นนั่นนั่น เอ๊ะ
ฮะอะไรแวบๆอะคิดไปเองหรือเปล่าเนี่ยเรายายนั่นพูดเรื่องผีตกใจหมด
นายพูดถึงฉันเหรอเมื่อกี้นายรู้ไหมว่ามีผีตัวหนึ่งอะเดินขึ้นมาจากทะเลด้วยแหละยังไงซะนายก็ระวังตัวด้วยนะเข้าใจไหม
โอ้ก็ฉันบอกว่าฉันไม่เชื่อในเรื่องผีไงไม่ต้องยุ่ง
ดูเหมือนว่าไทยจะไม่ค่อยเชื่อเรื่องผีเท่าไหร่เมื่อมาร์คได้รู้ความจริงว่าตัวเองนั้นก็แอบหลงรักขุนพลอยู่ก็ได้เริ่มทำดีด้วยแล้วก็ตีสนิทเข้าหา
ไเขา
พอดีเลยอ่ะ ชอบชุดมากเลยนะว้าวคือว่าคืนนี้ฉันขอนอนก่อนแล้วกันนะว่ายังไงอ่ะขุนพลฉันมีอะไรจะบอกด้วยแหละที่จริงฉันจะแต่งงานกับยายนั่นแม่เป็นคนให้แต่งแต่ว่านี่นายพูดถึงเรื่องอะไรอ่ะฉันไม่สนใจแล้วแหละฉันชอบนายฮะขุนพลฉันชอบนายจริงๆนะ
และดูเหมือนว่าเขาทั้งสองคนก็ได้เปิดอกคุยใจพวกเขาใช้เวลาคืนนี้อยู่ด้วยกัน
นายเห็นดวงดาวดวงนั้นไหมตลอดระยะเวลาที่เราเป็นเพื่อนกันฉันไม่มีโอกาสได้บอกรักนายเลยควรขอบคุณยายนั่นมากกว่านะที่ทำให้เราได้ใกล้ชิดกัน
และเมื่อไทยมาถึงที่ห้อง
ยายนั่นฉันพูดแรงไปหรือเปล่านะอุ้ยคันตัวชะมัดเลยไปอาบน้ำดีกว่า
เฮ้ยผีใครขยับเป็นเกย์
อะไรของมันน่ะ
เฮ้ยพวกนายเป็นเกย์เหรอเนี่ย
อะไรกันเนี่ยพวกนายทำบ้าอะไรกันอยู่เนี่ยเออนี่ไทยฉันมีความจริงจะบอกนะว่าฉันกับขุนพลเราคบกันน่ะต้องขอโทษด้วยโอ้ก็เรื่องของพวกนายเถอะแต่เรามานี่เพราะว่างานไม่ใช่เหรอทำไมเป็นอะไรแบบนี้ไปได้เนี่ยแต่เป็นเกย์ก็ไม่ผิดหรอกแล้วแต่พวกเขาเลยฉันว่าฉันก็ควรไปง้อยายนั่นดีกว่าพูดแรงเกินไปที่เธอบอกว่าเธอเห็นผีจริงๆเหรอ
กินเค้กนี่ซะ
แล้วก็พาฉันไปเจอผีได้ไหมอ่ะฉันอยากรู้ว่ามันตามฉันมาทำไมฉันเริ่มจะเชื่อแล้ว
โอ้โหกว่าจะเชื่อได้เอาเค้กมานี่เลยฉันจะพาไปที่นึงฉันดูเหมือนว่ามันจะขึ้นมาแต่ทะเลอ่ะ
ทะเลงั้นหรอกเหรอฉันไม่เคยทำอะไรใครเลยนะเป็นไปได้ยังไงเนี่ย
ฉันพอจะมีเซนส์มองเห็นแล้วก็คุยกับผีได้ดูเหมือนว่ามันจะอยู่ใกล้ๆนายนี่แหละเราออกไปข้างนอกกันเมื่อทั้งสองคนนั้นออกไปข้างนอกพวกเขาก็ได้พบกับความเย็นเยือกตรงนี้แหละตรงนี้แหละฉันคิดว่านะคลื่นพลังมันแรงมากๆเลยอะ
นั่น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 เป็นเวลาตีหนึ่งตีสองที่ผีตัวนี้ก็ได้ออกมา
โอ้ยตูดฉันมาแล้วคนสวยต่างหากแหมกว่าจะออกมาให้เจอได้ฉันน่ะได้ยินทุกอย่างที่พวกเธอคุยกันนะว่าทำไมทำไมฉันถึงตามไอ้เจ้านั้นน่ะ
แล้วเราตามเขาทำไมเนี่ยเป็นผีไม่อยู่ส่วนผีเลยนะแต่จนผมงอกอยู่แล้ว
จะไปด่าเขาแบบนั้นได้ไง
ก็สิบปีที่แล้วพ่อในนั้นมาทะเลแล้วมาบอกว่าจะบวชให้ฉันน่ะก็บอกว่าจะบวชให้แต่ก็ยังไม่บวชให้เนี่ยแต่มาตายก่อนสินะพ่อนาย
แบบนี้นี่เองเพราะว่าพ่อของไทยนั้นเสียชีวิตก่อนยังไม่ได้บวชให้เลยซ้ำผีตัวนี้ก็เลยคิดว่าจะตามลูกแทน
บวชให้เลยนะถ้าไม่บวชให้งอนแล้วนะ
ฉันควรร้องไห้สิฉันจะกลับบ้านไปบวชตอนนี้แหละ
ร้องไห้เป็นเด็กไปได้โอเคเดี๋ยวฉันจะพาไปบวชแต่ว่ากลับบ้านก่อนต้องไปบอกสองคนนั้นว่าเราจะกลับนี่พวกนายสองคนน่ะฉันรู้แล้วแหละว่าพวกนายรักกันเอางั้นเป็นว่าฉันจะกลับก่อนแล้วกันนะกับไทย
ขอบคุณเธอมากเลยนะฉันขอโทษที่ผ่านมาที่พูดนิสัยไม่ดีใส่เธอ
ไม่เป็นไร
ฉันกับคุณพลตัดสินใจว่าจะอยู่ที่นี่ต่อนะพวกนายก็กลับกันเถอะบ๊ายบายนะขอบคุณมากเลยนะฟังเฟยฉันก็ขอให้เธอโชคดีแล้วกันนะตอนนี้ฉันยังคงไม่กลับไปสู้หน้าแม่
แล้วเขาทั้งสองคนก็ได้ลองใช้ชีวิตด้วยกันโดยที่ไม่ใช่ฐานะเพื่อนในตอนนี้
พวกเราก็กลับกันเถอะ
แต่ก่อนกลับอะเธอไปที่โรงเรียนก่อนได้ไหมฉันมีอะไรจะบอกด้วยแหละ
นายมีอะไรจะบอกอะ
คือเธอจำดอกไม้ได้ไหมที่ฉันรู้ว่าเธอรู้ว่าดอกไม้อะไรนะ
ใครจะไปรู้เล่าพูดมาสิดอกอะไร
อะอะนั่นมันดอกไม้ตอนนั้นนี่
บอกนะ
ว่าเป็นดอกไม้ของ
ของฉันเองแหละจริงๆอ่ะฉันชอบเธอนะแต่ด้วยความที่ฉันขี้เก๊กอ่ะฉันก็เลยไม่ค่อยกล้าบอกเท่าไหร่
นี่เนี่ยไอ้คนเฮงซวยที่ผ่านมานายแกล้งฉันตลอดเลยนะไม่รู้แหละฉันไม่อยากได้แล้ว
นี่ไงก็เอาไปเลยสิ
ฉันอยากได้มากๆเลยแหละจริงๆอ่ะมันสวย
โถยายปากแข็งเอ้ยนี่ที่เธอจะพาฉันไปบวชนะเธอแต่งงานกับฉันเลยฉันจะมั่นไว้เลย
ฝันไปเถอะยะไปบวชก่อนแล้วกันนะจ๊ะ
แล้วเราก็ไม่รู้เลยว่าคู่นี้เขาจะได้สมหวังกันหรือเปล่า
Candy Pinky.